สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Thaiware รีวิว วันนี้เราจะมารีวิว Logitech Wireless Touch Keyboard เค สี่ร้อย Plus กันนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ถูกดีไซน์มาอำนวยความสะดวกให้แก่เราเมื่อเราต้องการใช้งานหรือควบคุมคอมพิวเตอร์และสมาร์ททีวีบนโซฟาตัวโปรดของเรา Logitech Wireless Touch Keyboard เค สี่ร้อย Plus เนี่ย เป็น All-in-One Keyboard นะครับ ที่มีทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์อยู่ในตัวเครื่องเดียวกัน และสามารถรับสัญญาณ Wireless ได้ถึง สิบ เมตรเลยล่ะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เราเสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ททีวีที่รองรับกับคีย์บอร์ดตัวนี้ เราก็สามารถใช้ได้เลยครับ มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยครับ พอเปิดปุ๊บเราก็เช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองชนิดด้วยกัน คือคีย์บอร์ดและ ยู เอส บี เมื่อเราเสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ททีวีแล้วเนี่ย เราก็กดเปิดบนคีย์บอร์ดเลยนะครับ เลื่อนไปเป็นปุ่มสีเขียวครับ ตัวคีย์บอร์ดนี้ก็ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ พิมพ์ได้ค่อนข้างสะดวก และแถมยังมีปุ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวกแก่เรามากมายเลยทีเดียว และก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปิดเสียงให้เราอีกด้วยนะครับ ส่วนตัว Touchpad ก็ใช้ง่ายมากเลยครับ ลื่นมาก แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวครับ ตัวเคอร์เซอร์ควบคุมทิศทางเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อย กดค่อนข้างยากเลยทีเดียว ส่วนด้านบนด้านซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ ก็เป็นปุ่มคลิกซ้ายค้างนะครับ เอาไว้ให้เราไฮไลท์เทคจะได้ง่ายต่อการใช้งานของเรา ด้านล่างของคีย์บอร์ดก็จะเอาไว้ให้สำหรับใส่ถ่านนะครับ ซึ่งถ่านที่ใช้เนี่ยก็เป็นถ่านขนาด เอ เอ จำนวนสองก้อนด้วยกัน สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างดีเลยแหละครับ เพราะว่ามันทั้งสะดวกและเล็ก เราไม่ต้องคอยถือทั้งคีย์บอร์ดและเมาส์ไปพร้อมๆกัน แถมยังมีฟังก์ชันครอบคลุมอีกด้วยครับ ข้อสังเกตของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าปุ่ม Caps Lock เนี่ยเปิดไว้หรือปิดไว้อยู่ แล้วเราก็ไม่รู้ครับว่าคีย์บอร์ดเนี่ยถูกเปิดหรือปิดอยู่ เราต้องคอยดูตรงสวิตช์อย่างเดียว ส่วนใครที่สนใจคีย์บอร์ด Logitech Wireless Touch Keyboard เค สี่ร้อย Plus เนี่ย มีทั้งหมดด้วยกันสองสีนะครับ สีขาวและสีดำ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Thaiware Shop นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ